โอ้ย ปวดหลัง ปวดหลัง โอ้ย มีใครเป็นเหมือนผมไหมครับ มีเก้าอี้สุขภาพ แต่ก็ยังนั่งแล้วปวดหลังอยู่ อาจจะนั่งไม่ถูกบ้าง หรือว่าเก้าอี้ support ได้ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์บ้าง วันนี้ผมก็มีเซตเบาะสุขภาพของ Bewell มาลองใช้กันดูนะครับ แล้วมันจะดีแค่ไหน แก้ปวดหลังได้จริงไหม หรือว่านั่งแล้วสบายขึ้นไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มาเริ่มดูที่ตัวเบาะรองนั่งกันเลยครับ คือวัสดุด้านนอกเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับ นี่แบบนี้ แล้วก็เบาะเขาเนี่ยจะนุ่มมากๆนะครับ เพราะว่าข้างในนี่จะเป็น Memory Foam ดีไซน์ของเขานะครับ ก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งให้มารองรับกับสรีระของก้นของเรานะครับ เออ คือถ้าจะให้พูดตรงๆเลยก็คือมันนุ่มกว่าเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่อย่างนั้นเนี่ย วางไปปุ๊บก็จะล็อกกับเก้าอี้ได้แบบนี้พอดีเลย เพราะว่าด้านใต้เบาะเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวยางกันลื่นยึดเอาไว้ด้วยครับ นั่งแล้วก็จะพอดีแนบสนิทอย่างนี้ แล้วก็มีความนุ่มมากๆ ช่วยรองรับน้ำหนัก แล้วก็ลดแรงกดทับเวลานั่งด้วยครับ พร้อมกับยังปรับท่านั่งให้ถูกต้องอีกด้วย ในส่วนของเบาะรองหลังนะครับ วัสดุเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย แต่แต่แต่ด้านในเบาะรองหลังเนี่ยจะมีการผสมผงถ่านไว้ด้วยนะครับ พร้อมกับ Memory Foam เป็นผงถ่านไม้ไผ่นะครับ ช่วยให้ดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นเหม็นต่างๆได้ มาพร้อมกับสายรัดเบาะแบบนี้นี่จะมีสองชั้นแบบนี้เลย คือยืดได้รัดแน่นมากนี่ ดูทุกคนมันยืดได้ระดับหนึ่งเลยนะ คือผมว่ามันสามารถใส่ได้กับเก้าอี้ทุกรูปแบบทุกขนาดเลย เพราะมันยืดได้ค่อนข้างเยอะอยู่ ตัวเบาะรองหลังเนี่ยก็จะมาช่วยในการ support หลังเราเวลาพิงเวลานั่งเราไปแบบนี้ ช่วยให้ปรับท่านั่งได้อย่างถูกต้องได้ด้วย ช่วยประคองหลังของเราเนี่ยให้เป็นการนั่งแบบธรรมชาติ การนั่งแบบ relax คือไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะรองหลัง หรือว่าตัวเบาะรองนั่งเนี่ยเขาจะออกแบบตามหลักสรีระที่จะช่วยให้มารองรับจุดสำคัญของเราได้นะครับ เท่านี้นะครับผมก็ได้เป็น combo เซตสุขภาพมาแล้วเรียบร้อย โดยเซตเบาะรองนั่งของทาง Bewell เนี่ยเขามีการปรับสรีระโดยผู้เชี่ยวชาญอีกด้วย พร้อมทั้งรับประกันถึง สาม ปี แล้วก็ตอนนี้มีให้เลือก สาม สีครับ ก็จะเป็นสีเทา สีดำ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินครับ จริงๆ ใครที่ซื้อไปเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกเก้าอี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้สุขภาพ หรือว่าเก้าอี้นั่งเก้าอี้ไม้ธรรมดาทั่วไปก็ยังใช้ได้ครับ โดยเซตเบาะรองนั่งของ Bewell นะครับ ราคาประมาณพันปลายๆแค่นั้นเอง หนึ่งเซตก็คือได้สองชิ้นแบบนี้เลย แลกมากับความสบายเนี่ยผมว่ามันคุ้มมากเลยนะราคานี้ ใครสนใจก็ดูรายละเอียดแล้วก็ดูลิงก์ที่ผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซตเบาะรองนั่งของทาง Bewell ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมครับ